อันอาจารย์กฤษดาเรามาหาเจ้า
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมหลังจากที่ไปหาอาจารย์หมูมาแล้วก็ต้องมาแวะ อีกหนึ่งที่เพราะว่าไม่ไกลกันมากนะครับก็คือบ้านของคุณพ่อพัฒนา นะครับนกก็ยังโอ้โห เพียบเหมือนเดิมเลยครับพี่น้องครับดูครับ ไม่รู้ว่า อะไรยังไงนะครับตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เจ้าตัว กำลังมานะครับเจ้าตัวไปดูวัว นะครับโอ้ นี่ครับฟังเสียงเราได้โอกาสฟังเสียงไปด้วยนะครับ ส่วนมากเราจะได้ฟังแต่เสียงขู่ซะส่วนใหญ่นะครับ เราก็ฟังเสียง นก เรียกทีนี้นะครับ เหมือนมีนกตัวหนึ่ง แกเอานั่นหรือเปล่าครับแกเอาขึ้นต้นไม้หรือเปล่า หรือยังไง หรือเป็นนกป่าอ๋อ ครับอยู่ตรงต้นพุทราป่านะครับ ผมก็ว่าอยู่ เหมือนมีนกนั่นนะครับแกไปห้อยไว้เฉย นี่ก็น่าจะเป็นนก เฉลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน่าจะนกเฉลย โอ้โหพะเนียดเพิ่งออกแน่ๆเลยครับนี่ใบไม้กำลังแห้ง ออกเรื่อยๆช่วงนี้ครับ โอ้ตัวนี้ ลงพื้นกรงแต่ไม่ขยับปีกนะครับ เอ้าปากล่างทำไมเป็นอย่างนั้น ครับปากล่าง เหมือนจะยาวกว่าปากบนครับพี่น้องครับ สูตรไหนอีกทีนี้ อู้ เสียงครับ เริ่มป่าแตกแล้วครับ นี่เมื่อกี้เสียงกลางไปหาใหญ่ครับ มีตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ ครับเสียงกลางไปหาใหญ่ นกแกอยู่ข้างล่างนะส่วนมากนะครับนกเฉลย นะครับ นู่นครับกรงข้างล่างเคยมาแต่ก่อน ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับนกเฉลย อู้ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาพี่น้อง เสียงกลางหนึ่งกุก เสียงอย่างนี้นะครับ พิจารณาไกลๆ ครับเดี๋ยวไปดูในกรงรวมหน่อยนะครับผม ยังเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่าอุ้ย ครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ครับยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ โห ครับ10 กว่าได้ครับโอ้แต่ ตาข่ายนี่ทียิบเลยครับพี่น้องครับรอบด้วย ตาข่ายเขียวประมาณ 3-4 ชั้นนะครับแล้วก็ตาข่ายที่เป็นได้อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ กรงเหล็กนะครับ มองไม่เห็นเลยครับผมหนาตึ๊กเลย นี่ ครับ ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ต่อได้ก็น่าจะคือ คนที่เลี้ยงได้คืออย่างนี้คือแบบเลี้ยงนกเยอะนะครับเลยไม่มีกรงขึ้นฟอร์มนะครับ พอไม่มีกรงขึ้นฟอร์มก็ต้องเอาไว้แบบนี้นะครับ ก็ต้องพูดง่ายว่า แอบดูแล้วครับว่าตัวไหนคู ตัวไหนคูตัวไหนอยู่ตัวเดียวไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้นั่นแหละตัวนั้นแหละ นะครับยืนใส่ขนนะครับ อ๋อเห็นแกหมายขาไว้ด้วยนะครับอาจจะทีเด็ด เอา โอเคครับ วันนี้ เอาใจพี่น้อง นะครับหน่อยวันนี้หานกใหม่ไป นะครับ ฮะเจ้าตัวแต่ว่าตัวนี้พี่น้องครับเดี๋ยว ตัวนี้ต้องได้ดูครับเสียงดีมาก ตัวก็สวยครับพี่น้องปากสั้นอ้าว ดูระยะไกลๆครับ เจ้าของมาแล้วมั้งครับเนี่ย ครับนี่มาถึงนะครับอ้าวคุณพ่อวัฒนาครับผมสวัสดีครับเป็นไงพ่อสบายดี
ครับสวัสดีครับ ครับสบายดีอยู่ครับ
อู้นกก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมหลายก็เก่าอีก
ครับ ยิ่งเยอะกว่าเดิมอีก
<laughs> ยิ่งเยอะก็เดิมอีก้
โอ ได้ออกไหมพ่อช่วงนี้เห็นเฉลยเต็มกรงเลย
ก็ไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ออกเป็นอาทิตย์เดี๋ยวละโดนเนี่ยแต่ว่าก็ไปมาเรื่อยๆครับได้เรื่อยอยู่ได้
โอ้ ได้เรื่อยไหมพ่อช่วงนี้ได้เรื่อยไหม โอ้
มาลังมือกับสองตัวมาลังมือกับตัวหนึ่งไปยังติละ
โอ
ตัว้สามตัวแล้วแต่
นกต่อไปทั้งหมดกี่ตัวพ่อตอนนี้
นกต่อมีอยู่เป็น10พุ่นละ
อู้
เป็น10ตัวพุ่นละ
10 ตัว
ครับ
วันนี้ต้องมีแบ่งแน่ๆเลยวันนี้
ครับ
เนาะพอมีแบ่งอยู่เนาะพ่อเนาะ
ก็สิพ่อได้อยู่ที่
ครับน่าจะได้น่าจะได้นะครับผมวันนี้โอ้ผมมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับมาฟังเสียงนกขันได้ยินหลายตัวแล้วนะครับนกต่ออยู่โซนไหนพ่อนกต่ออยู่โซน
นกอยู่แถวนี้ละ
อ๋อแถวนี้หมดเลย ประมาณ10 ตัว
ครับ
ครับผมนี่แหละโอ้โห เอาเดี๋ยวไปดูหน่อยพ่อ
ครับ
10 ตัว เห็นพะเนียดยังไม่เขียวเลยนี่แสดงว่าเอ้ยพะเนียดยังไม่แห้งเลย
แล้วมันเป็นหยุดเป็นอาทิตย์แล้ว หยุดเป็นอาทิตย์แล้วมันก็เลยบ่สด
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละนะครับ โอ้ไม่ได้มานานแล้วครับพี่น้องครับ มีค่าตัวทุกตัวไหมพ่อนก
มีอยู่ครับมีอยู่
มีค่าตัวทุกตัวนะครับผม เอาละทีนี้เดี๋ยว คลิปแรกนะครับเอาไว้ประมาณนี้เพราะว่าผมเดินฟังนกไปแล้วเมื่อเช้านี่นะครับก็ได้ยินหลายๆตัวมีทั้งเสียงกลางเสียงใหญ่ครบหมด
ครับ ครับ
พ่อถามหน่อยตัวนี้ทำไมปากล่างมันยาวกว่า ข้างบนนก
บ่รู้ล่ะครับมันก็เป็นมาธรรมชาติของมัน้
โอ เป็นนกต่อด้วยใช่ไหมครับนกตัวนี้
ครับเป็นนกต่อขยันดีตัวนี้แต่ว่าเป็นนกริ้ว
ตันไหม ไม่ตันเอาง่ายๆว่าไม่ตัน
พอได้ยินเสียงมันกุกจักเทีย
โอ
ก็บ่รู้ว่าสิตันว่าตันแต่ว่าได้ยินเสียงกุกจักเทีย
้ ยังไม่ได้ยินเสียงกุกเลย
ต่อมานี่ก็ว่าได้ยินเสียงกุก
เอาละ ครับ ก็ เป็นนกที่พ่อเอามาหรือว่า หรือว่า
นกตัวนี้
ต่อได้หรือว่ายังไง
น้ำหมูไหมา นกน้ำหมู
โอ้นี่นะน้าหมูบ้านคำเก่งน้าหมูบ้านคำคุณนี่
ไป
ไปมาแล้ว
แล้วโทรบอกอยู่เมื่อคืนนี่แล้วโทรบอกอยู่
ว่าได้นกมาใหม่ครับ
บอกอาจารย์จิตราสิมาหาพ่อเด้อแล้วโทรบอก
เรียบร้อยแล้วโอ้แสดงว่าคุยกันเรียบร้อยแล้วติดต่อกันไปเรียบร้อยเอาพี่น้องครับ
ครับ
คลิปแรกก็ประมาณนี้อาจจะพบกับเจ้าของนก น้อยหน่อยแต่ว่าได้ฟังนกแล้วเมื่อเช้านี้
ครับ
นะครับเดี๋ยวยังไงคลิปที่2นี้ จะพาไปดูว่าจะมีตัวไหนที่พอแบ่งไปเล่นได้บ้างนะครับสำหรับพ่อพัฒนาครับผมเอาครับก็เช่นเคยครับผมฝาก
ครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใคร นะครับสำหรับผมกับคุณพ่อวัฒนาคลิปแรกไปก่อนครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ